พี่ทำอะไร
เอ้ยมันก็ต้องไหว้ของก่อนดิก่อนที่จะทำกับข้าว
มาขอฝน
เอ้ยไม่ใช่วันนี้อากาศไม่ดีเราต้องไหว้ก่อนก่อนที่จะทำอาหารนะฮะอันนี้คือสากอันนี้คือโคกแหมเราต้องไหว้ก่อนเราไหว้เขาสาธุ
โถ่เอ้ย อ๋อ งั้นผมไหว้ครกแล้วกัน
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับเชฟต๋อย พาเพลินนะครับวันนี้ มากับเชฟกิ๊บ
หรือเชฟโซครับ
เนี่ยนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารอีสานอีสานนะครับนั่นก็คือเมนู ส้มตำภาษาเหนือว่าไง
ตำส้ม
ตำส้ม
ตำบักกล้วยเต้
ตำก๋วยเตี๋ยว
แล้วภาษาอีสานเนี่ย
ตำหมักฮุง
บักฮุง
เออหมักฮงหมักฮงนะฮะหมักฮงอ่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาทำส้มตำตำหมักฮงตำมะกล้วยเต้นะฮะคนละภาษากับน้องเขาน้องเขาภาษาเหนืออันนี้อีสานนะ อ่าตำหมักฮง
อ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่า ก่อนที่ทำเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรมั่ง
โอเคครับ
อันดับแรกต้องมี อันนี้ภาษาเหนือเรียกว่าอะไรนะ
บาเต้
บัตเต้
บักกล้วยเต้
<laughs> ภาษาอีสานเรียกว่าหมักหุง อ่าผงนัว อ่าน้ำตาลทรายนิดหน่อย ปลาร้า
น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าต้องเป็นยี่ห้อไหมอ่าแซ่บหลาย แล้วก็ น้ำปลา แล้วก็ส่วนนี้จะมีพวก ถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็มีอ่าเนี่ยมะเขือเทศ
บะเขือส้ม
มะเขือส้มอันนี้คือ
พริก บัดนาว
บะนาวมะม่วงแล้วก็จะมีนี่นี่ไงนี่ไงเนี่ยสตออีสานนั่นก็คือกระถินนั่นเองแล้วก็พริก
แกนพักหนอง
แก่นพักหนองโอเคเดี๋ยวเราจะมาสับมะละกอก่อนนั้นเพื่อนนะ
โอเค เราได้เส้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตำกันเลย อันดับแรก
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยว่า จะใส่อะไรก่อนมา จัดจ้าน
ใส่ทั้งสองเลยครับ
เฮ้ยเอาเลยมาเลยจัดจ้านเลย
โอ้
นะจวด โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะนะเราไม่ใส่กระเทียมนะครับนี่
อา ใส่พริกเยอะๆครับแก้อากาศร้อน
ฮะโอเค อันดับแรกนะแล้วก็ใส่นี่หน่อยหนึ่ง เริ่มตำ นะ
อืม
อือหือ
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะนะ ฮะ โอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่เส้นก่อนเฮ้ย
บักเตด
เออใส่โอเคอ่ะ ใส่เครื่องปรุงก่อนเลยดีกว่า มา
มา
มาชูรส
ปั๊บ
นะครับ
โมโนโซเดียมกลูตาเมต
อ่าแล้วแต่นะอันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับจะใส่ยังไงก็ได้แล้วแต่
แต่คนเฒ่าคนแก่ที่เหนือเขาเรียกขี้อะไรญี่ปุ่นไม่รู้พี่ ขี้หมีญี่ปุ่น
ขี้ไป
<laughs> เนี่ยที่คนเฒ่านะ
เหรอ
ใส่ขี้หมีญี่ปุ่น
อ่าเนี่ยเราใส่อันนี้เขาเรียกว่าน้ำตาลปี๊บนะพี่น้องนะใส่หน่อยหนึ่งพอไม่ต้องใส่เยอะมัน
ถ้าหวานไม่อร่อย
เออมันหวานมันจะไม่อร่อย
มันจะไม่แซ่บ
ใช่อันนี้สูตรโซฮานใส่เลยน้ำปลาร้าก่อน
ไปเลย
ไปเลยนะครับ
สองทัพพีม้า
เอ้ยคือเอ ยเอ้ยเนาะเรียบร้อยแล้วอ่ะ มะเขือเทศ อ่ะโซมาเดี๋ยวหั่นเอง
เอาเลยครับ
มะเขือเทศนะเพื่อนๆนะ
ง่ายๆครับง่ายๆสไตล์โซฮาน นี่ อ่า บะนาวนะครับใส่ไปเลยครับไม่ต้องไม่ต้องไปบีบมันนะถ้าเกิดบีบ ไม่ได้
เยอะเลย
ส้มตำนี่ถ้าตำพิธีรีตองไม่อร่อย
ใช่
ต้องลวกๆเร็วๆ
นี่เห็นไหมเราเราไม่ชอบถั่วแบบที่แตกเราชอบแบบกรุบกรับกรุบกรับนะ
บักทัวผักเงา
อ่าพอแล้วไม่ต้องใส่เยอะ นะแล้วคนก่อนเดี๋ยวค่อยใส่เส้นนะ โอ้โห
โอ้โหดูน้ำ
นะโจ๊ะโจ๊ะเห็นไหมครับ
ตักตักดูหน่อยสิ
นะยั่วยั่วจ้า
โอ้น้ำลายไหลเลยทีนี้
step ต่อไปโซเส้นมา
มา
ใส่เลย เราช่วยกันครับเพราะว่าเรา สองพี่น้อง ตามเลยโซ อ่าโซตามเลย
อืมอืม โอ้ตำมะเขือเทศเป็นไงจัดจ้านไหมโอเคเรียบร้อย
โอเคนะครับหลังจากที่เราตำเสร็จเราก็จะมา
ใส่จานเข้าตา
<laughs> เน่มุกนะฮะ ดูนะเพื่อนๆนะเน่โอ้โห
นี่ครับ ตักใส่จาน
โอ้โหยั่วยั่ว
ยั่วๆแดงๆอืมื
ยั่วยั่วแดงแดงนะฮะ อ ม
แก้ร้อนครับแก้ร้อน
ฮะ ร้อนอะไร
ส้มตำ
ร้อนในใช่ไหม
แก้ร้อนใน
โอ้โหยั่วยั่วนะ นี่ครับสไตล์เชฟต๋อยพาเพลินกับเชฟกิฟนะครับวันนี้นะครับเรามาทำเมนูส้มตำตำบักกุยเตศ
อืม ครับ ตำบักเทศนี่ยังไม่จบยังไม่จบ
อ่า ยังไม่จบนะครับอ่าดูนะครับ ชุดแชร์ตุ้ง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  นี
นี่
่เป็นไงครับ
เรียบร้อย
โอเคไหม อ่าเดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเราต้องชิมก่อน
นี่
เดี๋ยวนี้ก่อนเลย
ต้องพริกแดงๆอ่ะนี่
อะไร
อืม
นะแม่
ร้อนเลย
ร้อนเลย
อืม
ร้อนเลยมา
อากาศก็ร้อนด้วย
เอามั่งเอามั่ง
ต้องถอดเสื้อเลย
มาพี่น้องปองไป
ร้อน อ่า เด็ด ร้อนจนต้องถอดเสื้อครับ
โจ๊ะโจ๊ะ โอเค
อันนี้เสร็จแล้วเว้ย
เดี๋ยว จบป่ะบายครับ